อ่า
น้องนายยิบมาซื้ออะไร
นมเปรี้ยว
นมโยเกิร์ตใช่ไหมนมเปรี้ยว นี่มามาซื้ออะไรกันวันนี้
นมบิทาเก้นโยเกิร์ต
อ่าโยเกิร์ตเนาะนมเปรี้ยวกับโยเกิร์ต แน่น้องนายยิบมีตังค์กี่บาทนะนี่ นายเอามาดูหน่อย นี่เท่าใดเท่าใด ฮะกี่บาทนะ กี่บาทนะ หนึ่งร้อยบาทนี่วันนี้พาน้องนายยิบมาซื้อนมนี่ วันนี้พาน้องนายยิบมาซื้อนม
แพง
โยเกิร์ต
บิทาเก้น
รอรออยู่นะครับรออยู่เนาะ เขากำลังทำให้อยู่ อันนี้กำลังดูดน้ำอะไร น้ำแดง
มิรินดา
เอาน้องนายยิบเอาเลย
อ๋อนี่เรา
นี
มาม่า
่
มีนมเปรี้ยวกันนะ
กวดโยกถ้วย ครับ
<laughs>
จะไปเลย ข้อมือมาวันนี้ครับ
ขออันนะ
ของไม่แน่นอน สิบแล้ว
อ่าเนาะ
วันที่สิบแต่ว่า
ใช่ละ
สิบสี่หรือสิบเอ็ดเนี่ยเดือนนี้แหละครับ
อ๋อกลับผม
เดี๋ยวข้อมือมาติดต่อเสียง
อ่า
เอาถ่ายเลย
ขอบคุณมากครับ สุขภาพแข็งแรงครับ
<laughs> กับเช่นกันกันกัน
เช่นกันค่ะ
ครับ
<laughs> ไปนายยิบเอารับนมแล้ว นี่ไปได้แล้วไป
บริษัท